เย้จู สวัสดีครับสวัสดีครับมาอีกแล้วครับวันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆมาฝากอีกแล้วครับนั่นก็คือเรื่องของการมีส่วนร่วมกับเด็กเราจะทำยังไงครับบางคนอยากจะมีส่วนร่วมกับเด็กแต่กลายเป็นบูลลี่ไปซะงั้นเลยนะครับกลายเป็นไปชวนเขาเล่นไปหยอกเขาไปกลายเป็นแกล้งเขาไปทำให้เขาเกิดปมในใจไปทำให้เขาเสียใจ ที่จริงผมรู้ว่าทุกคนกำลังหวังดีกับเด็กๆอยู่นะครับทีนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการมีส่วนร่วมกับเด็กสิบข้อต่อไปนี้ก็คือการมีส่วนร่วม ที่ดีกับเด็กๆครับ หลายคนพยายามพูดกับเด็กๆหลายคนชอบไปพูดชอบไปหยอกชอบไปล้อจะกลายเป็นบูลลี่ไปเลยนะครับมันเป็นดาบสองคมนะครับมันเป็นดาบสองคมมาดูข้อหนึ่งครับให้เขาจดจำ ช่วงเวลาที่ดีของเขาครับชวนเขาคุยว่าช่วงเวลาที่ดีของเขานั้นเป็นยังไงนะครับเป็นยังไงไม่ว่าจะทำอะไรมาบ้างเคยทำอะไรเคยพูดอะไรเคยมีความสุขกับส่วนไหนเราชวนเขาคุยกับเรื่องที่เขาเคยทำในช่วงเวลาที่ดีของเขาข้อที่สองครับใช้ความสนใจของเขาช่วยเหลือเขาฟังดีนะครับ ใช้ความสนใจของเขาช่วยเหลือเขาเขาสนใจอะไรอยู่ก็เอาความสนใจตรงนั้นดึงขึ้นมาแล้วก็ไปช่วยเหลือเขาไม่ว่าจะช่วยเหลือด้วยคำพูดช่วยเหลือด้วยการกระทำหรือช่วยเหลือด้วยกิจกรรมช่วยเหลือเขาให้เขาประสบความสำเร็จในกิจกรรมนั้นๆที่เขากำลังทำครับข้อสามครับเล่าเรื่องดีๆของเราให้เขาฟังนะครับทีนี้การเล่าเรื่องดีของเราให้เด็กฟังจะทำให้เด็กรู้สึกมีจินตนาการว่าในช่วงเวลาหนึ่งนั้นเขา ก็อาจจะมีช่วงเวลาดีๆแบบเราที่เรากำลังเล่าให้เขาฟังนะครับข้อที่สี่ครับถามหรือให้เขาสอนในสิ่งที่เขารู้บางทีเราไม่จำเป็นต้องรู้มากกว่าเด็กก็ได้เราก็ไปถามไปขอความช่วยเหลือเขาแล้วให้เขาสอนเรากลับมาอีกทีนึงครับในสิ่งที่เขารู้เราก็ขอให้เขามาสอนเราอีกทีหนึ่งนะครับต่อไปข้อที่ห้า แบ่งปันงานอดิเรกของคุณหรือว่าความชอบของคุณครับเรามีงานอดิเรกเช่นปลูกต้นไม้ ต่อเลโก้ทำของเล่นทำ อะไรเล็กๆน้อยๆที่เป็นงานอดิเรกของเราเราแบ่งปันหรือมาชวนเขาให้เขามาทำกับเรานะครับหรือสิ่งที่เราชอบเล่นดนตรีวาดรูปทำกิจกรรมศิลปะก็ชวนเขามาทำกับเราด้วยอย่าปล่อยให้ เราทำแต่เราแล้วเขานั่งดูอย่างเดียวหรือเขาไปนั่งดูโทรศัพท์โดยที่ เราไม่ชวนเขามาทำกิจกรรมกับเราด้วยนะครับข้อที่หกครับ สอนพวกเขาในสิ่งใหม่ๆครับนะครับหาสิ่งใหม่ๆมาบอกเล่ามาสอนเขาว่าอนาคตจะเป็นยังไงโลกเราตอนนี้ไปถึงไหนแล้วเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างสอนเขาในสิ่งใหม่ๆที่เขายังไม่รู้หรือในนอกเหนือจากที่เขาเจอที่เขารู้กับที่โรงเรียนนะครับต่อไปครับคุยเกี่ยวกับความฝันและเป้าหมายโอ้ยเรื่องนี้สำคัญมากนั่นคือ inspiration แล้วครับเราชวนเขาถามเขาว่าความฝันเขาอยากเป็นอะไรเป้าหมายของเขาจะเป็นอะไรชวนเขาคุยว่าถ้าจะไปถึงเป้าหมายตรงนั้นเราจะไปได้ด้วยวิธีไหนเราจะไปได้ด้วยวิธีไหนและเราจะไปอย่างไร นะครับต่อไปข้อที่แปดครับฟังและให้คำแนะนำจงเป็นผู้ฟังที่ดีครับแล้วคอยหาจังหวะแนะนำอย่าคัดค้านไปทุกเรื่องมีวิธีคัดค้านที่ดีคัดค้านที่สวยงามแล้วก็มีศิลปะในการคัดค้านบางทีเด็กเขาเล่าด้วยเพราะความเป็นเด็กแต่เราต้องฟังก่อนขั้นแรกเราต้องเป็นผู้ฟังที่ดีมากก่อนนะครับไม่ใช่ที่ดีธรรมดา ต้องเป็นผู้ฟังที่ดีมากแล้วค่อยให้คำแนะนำเข้าไปนะครับข้อที่เก้าครับ ถามคำถามที่ตอบได้มากกว่าใช่หรือไม่อย่าไปถามคำถามที่ใช่เปล่า ได้ไม่ได้อะไรนี่นะครับพยายามถามคำถามที่เป็นคำถามเปิดชวนเขาคิดชวนเขาวิเคราะห์ชวนเขาจินตนาการอย่า ถามแล้วต้องการคำตอบว่าได้หรือไม่ได้ใช่หรือไม่ใช่นะครับลองถามดูนะครับก็คือการถามความคิดเห็นนั่นเองนะไปข้อที่สิบละครับข้อที่สิบครับพยายามทำสิ่ง ต่างๆหรือทำบางสิ่งด้วยกัน ชวนเขาเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมของเรานะครับชวนเขาเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมของเราครับชวนทำด้วยกันแต่ทำอะไรก็ช่างไม่ไม่ว่าจะนั้น ไม่ว่าจะทำอาหารทำสวนปลูกผักปลูกต้นไม้นะครับทำอะไรก็ได้ที่เป็นกิจกรรมที่เขามีเป็นส่วนหนึ่งได้ชวนเขามาทำกับเราด้วยนี่คือสิบข้อกับการมีส่วนร่วมกับเด็กครับแล้วจะไม่เกิดการบูลลี่แน่นอนครับจะฟังเรื่องดีๆแบบนี้อีกก็กดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไปแล้วครับ